เชื่อไหมครับว่าในโลกของเรามีนกกว่าหมื่นชนิด และแต่ละชนิดก็มีสีสันและมีคุณค่าในตัวของมันเอง วันนี้ผมจะพามารู้จักกับนกอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไป ซึ่งวันนี้เราจะพามารู้จักกันในที่นี่ครับกรงนกใหญ่ แต่เงียบๆหน่อยนะครับ เพราะเขาอาจจะกลัวเสียงเรา ไปเลยครับ เงียบๆนะครับ เงียบๆนะครับ ตามผมไปเลย โอ้ วันนี้โชคดีมากนะครับ เราเจอพิธีกรตอนหนึ่งน้องส้มมอโซ เดี๋ยวเราไปถามดูนะครับว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ตามมาครับ สวัสดีน้องส้ม
อ่าสวัสดีค่ะพี่กบ
ครับ
ไงคะ
วันนี้น้องส้มมาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อมาตามหานกชนิดหนึ่งค่ะ
โอ้เหมือนกันเลย วันนี้พี่ก็พาผู้ชมมาตามหานกชนิดหนึ่งเหมือนกันที่มีคุณค่าเชิงอนุรักษ์งั้นเราวันนี้เรามีภารกิจร่วมกัน โอเคไหม
ได้ค่ะ
โอเค สู้
เร็ว
อืมส้มเจอแล้วเจอแล้ว
อุ้ยเจอแล้วค่ะท่านผู้ชมนกที่ส้มกำลังตามหาอยู่นกพิราบหงอนวิกตอเรียค่ะ
นกพิราบหงอนวิกตอเรีย อยู่ในกลุ่มนกพิราบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก พบอยู่ทางเกาะปาปัวนิวกินีและเกาะโดยรอบๆของประเทศอินโดนีเซีย ชื่อนกชนิดนี้ได้มาจากการเทิดพระเกียรติให้กับพระราชินีวิกตอเรียแห่งประเทศอังกฤษ โดยจะไข่เพียงปีละหนึ่งฟองเท่านั้น นกชนิดนี้จัดเป็นนกที่หายากที่สุดชนิดหนึ่งในเอเชียและของโลก อยู่ในสถานภาพถูกคุกคาม โดยองค์การสวนสัตว์สามารถเพาะขยายพันธุ์นกชนิดนี้ได้ แต่ก็ยังเป็นที่น่าเป็นห่วง เพราะนกชนิดนี้ยังถูกล่าตามธรรมชาติ
นี่พี่กบส้มเจอนกที่ส้มตามหาแล้วของพี่กบอ่ะ
อืม โอ้ยของพี่ต้องเป็นไฮไลท์สุดๆ เก็บไว้หลังสุดงั้นเดี๋ยวเราไปตามมันเลยนะครับ ว่านกของผมมีอยู่ตรงไหน ไปเลยครับ
แต่ค่ะตามกันมาเลยค่ะ
ถึงแล้วครับท่านผู้ชม นกที่ผมตามหาอยู่ อ่าเป็นนกที่หายากมากนะครับ เป็นนกที่แบบในธรรมชาติที่หายากมากๆ นกว่าจัดอยู่ในกลุ่มของไก่ฟ้าซึ่งเป็นญาติห่างๆกับนกยูง มีถิ่นอาศัยอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย ไล่ไปจนถึงมาเล บอร์เนียว สุมาตรา ในฤดูการผสมพันธุ์นะครับ ตัวผู้จะทำลานกว้างประมาณ สอง เมตร เรียกว่าลานนกว่า ซึ่งลานจะสะอาดสะอ้านเพื่อดึงดูดตัวเมีย เมื่อตัวเมียสนใจ ตัวผู้จะเต้นรำเพื่อเกี้ยวพาราสี เมื่อผสมพันธุ์เสร็จ ตัวเมียจะวางไข่ไม่เกินสองฟองเท่านั้น การอนุรักษ์นะครับ องค์การสวนสัตว์ได้มีโครงการวิจัยในการเพาะขยายพันธุ์นกว่า ซึ่งปัจจุบันเรามีนกว่าที่เกิดภายในสวนสัตว์มากมาย จุดหมายต่อไปนะครับ คือการนำนกว่าคืนถิ่นที่อยู่อาศัยเดิม วันนี้ก็เราเสร็จสิ้นภารกิจในการตามหานก ที่มีคุณค่าทางธรรมชาตินะครับ น้องส้มวันนี้เราได้อะไรบ้างครับ
วันนี้นะคะ สิ่งที่เราตามหานกสองชนิดนะคะ ก็คือ
ใช่ครับ
นกพิราบหงอนวิกตอเรีย แล้วก็นกว่านะคะ ถือว่าสัตว์สองชนิดนี้นะคะ นอกจากมีความสวยงามแล้วนะคะ ยังมีคุณค่าในเชิงอนุรักษ์อีกด้วย
ใช่ครับ และนอกจากนี้องค์การสวนสัตว์เรานะครับ
อืม
ยังสามารถเพาะขยายพันธุ์สัตว์ต่างๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังดำเนินการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ตอนต่อไปเราจะมาตามหาอะไรครับน้องส้ม
ตอนต่อไปนะคะ ถือว่าน่าตื่นเต้นมากเลย เพราะละเพราะว่าเราจะได้พบกับนกที่เป็นสัญลักษณ์ของชาติไทยนะคะนั่นก็คือไก่ฟ้าพญาลอนะคะ
ใช่ โอ้ ใช่ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นสัตว์ตระกูลกวางนะคะ ที่มีขนาดเล็กที่สุดนั่นก็คือกระจงหนู
โอ้ย อดใจรอไม่ไหวแล้วนะครับ ยังไงติดกดติดตาม ตอนต่อไปได้เลยนะครับ
โอเคค่ะ เราพบกันในโอกาสหน้านะคะ
ครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บาย